สวัสดีค่ะ สวนเกษตรพอดีนะคะ วันนี้เรามาอัปเดตต้นอะโวคาโดในเข่งกันดีกว่า ต้นเนี้ยพันธุ์พิงเคอร์ตันนะคะ อายุประมาณ 2 ปีย่างเข้าปีที่ 3 ปลูกในเข่งนะคะ นี่ ให้ดอกปีนี้เป็นปีแรก นี่ดอกเต็มต้นเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอะโวคาโดในเข่งนะคะ มีพันธุ์ไหนที่ติดดอกแล้วมั่ง ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่คือพันธุ์พิงเคอร์ตันนะคะ ดอกดกเต็มต้นเลยค่ะ เรามาลุ้นกันว่าปีนี้พิงเคอร์ตันต้นนี้จะให้ผลกี่ลูกนะคะ แล้วก็ดูสายพันธุ์อื่นๆ แล้วก็มีอีกสายพันธุ์หนึ่งที่อายุต้น 2 ปีกว่าติดดอกแล้ว ตัวนี้คือพันธุ์ปีเตอร์แฮสนะ นี่กำลังเริ่มมีตาดอกแล้ว ปีเตอร์แฮสต้นนี้ปีที่แล้วให้ผลแล้วนะคะ ปลูกกลางแจ้งเลยในเข่งเบอร์ใหญ่นะคะ อันนี้เป็นเข่งที่กำลังจะเตรียมลงสายพันธุ์อื่นๆ ตัวนี้พันธุ์เจมนะคะ เจมแฮส นี่พันธุ์รีดค่ะ แล้วก็มาดูนี่ตรงนี้ นี่ก็พิงเคอร์ตันนะคะ แต่ว่าต้นนี้อายุแค่ปีเดียว นี่ ปีเดียว ดอกก็มาแล้ว ทุกต้นที่เราปลูกในเข่งนะคะ เป็นต้นเสียบยอดนะคะ นี่ โตไวเหมือนกันค่ะ ปลูกในเข่ง เรามาดูกัน ตัวนี้จะเป็นพันธุ์แลมแฮสนะคะ กำลังแตกยอด โอเค เดี๋ยววันนี้เราจบคลิปนี้ไปด้วยพิงเคอร์ตันต้นนี้แล้วกัน ใครสนใจสอบถามได้นะคะ ที่สวนเกษตรพอดีค่ะ 0956945528 ค่ะ สวัสดีค่ะ